ค่ะวันนี้อิงเอาเทคนิคในการตัดแต่งกิ่งยอดผักหวานป่านะคะ เพื่อแตกพุ่มสวยแตกยอดใหญ่แตกยอดเยอะนะคะ เอามาฝากท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวอิงจะพา ทำในการตัดแต่งกิ่งยอดผักหวานป่าในครั้งนี้นะคะ
อาอิ๋ง Youtube สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตัดแต่งกิ่งยอดผักหวานป่านะคะ ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตกพุ่มสวยนะคะ เก็บยอดผลผลิตได้เยอะค่ะ ก็ช่วงระยะเวลาผักหวานป่ากำลังแตกยอดนะคะ อันนี้ก็แตกยอดออกมาในช่วงหนึ่งนะคะ จะเป็นยอดยอดกิ่งกระโดนค่ะ แตกยอดสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะคะ ดู ดูเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ผักหวานป่าอิงปลูกอยู่สวนหลังบ้านค่ะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นใหญ่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะต้นใหญ่
ต้นใหญ่ยังไม่ตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่าอิงจะใช้ทำกิ่งตอนค่ะ จะมาทำกิ่งตอนนะคะ ค่ะหญิงก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่ โรยรอบๆโคนต้นเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะคะ มูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายได้ค่ะ อาหญิงก็ใส่แต่มูลขี้วัวหรือขี้ควายนะคะ มูลสัตว์อย่างอื่นอาหญิงไม่ใส่นะคะ ค่ะทีนี้หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ต้นผักหวานป่าต้นเล็กๆของอาหญิงหลังบ้านนะคะ ก็ประมาณสองอาทิตย์ ค่ะ แตกยอดกำลังอยู่ในประมาณนี้นะคะ ใบเขายังไม่ใหญ่นะคะ แต่ยอดเขายาวมาก ยอดเขาสูงนะคะ คืบกว่าๆเลยนะคะ ก็มียอดเล็กยอดยาวนะคะ อันนี้ยอดยาวมากค่ะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะ วิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะ เราก็จะได้พุ่มสวยออกมานะคะ เนี่ยที่กิ่งไหนที่เขาเป็น กิ่งใหญ่ๆเราก็ตัดออกไปเลยนะคะ เขาก็สามารถแตกยอดออกมาเยอะเลยนะคะ ยอดสองยอดสามเลยนะคะ ค่ะ วันนี้หญิงก็เอาเทคนิคในการ ตัดแต่งกิ่งยอดผักหวานป่านะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกพุ่มสวยนะคะ วันนี้หญิงก็เลยเอา มาบอกเทคนิคนะคะ ในการตัดแต่งกิ่งของผักหวานป่าให้เขาแตกยอดพุ่มสวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามอีกนะคะ ที่เขาจะเป็น กิ่งก้านใบใหญ่ๆนะคะอาหญิงก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปจ้า ขอให้โชคดีมากๆนะคะ มีความสุขทั่วหน้ากันค่ะ หญิงลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ